มีเทรดเดอร์คนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเทรดจาก สิบเก้า เหรียญขึ้นไป หนึ่งพัน เหรียญในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมชิต้า
ใช่ครับ
นั่นคือเราใช่ไหม
ใช่ผมเอง
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
จงตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็วางแผนไปให้ถึง
อืม
ไม่ว่าจะล้มแค่ไหน ให้รู้ว่าเทรดเดอร์ทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่ครับ
สวัสดีครับอ่าโอเคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราพบกับรายการนะครับ Inside the Trader นะครับ อี พี สอง แล้วนะครับเนาะวันนี้ก็ผมนะครับ BAS PACHARA ครับอยู่กับเทรดเดอร์นะครับที่ผมรู้จักอยู่แล้วนะครับเราก็มีการสัมภาษณ์แบบเทรดเดอร์ชาวต่างชาติแล้วเนาะเดี๋ยวในวันนี้เรามาฟังเทรดเดอร์ชาวไทยบ้างดีกว่า จริงๆ คือต้องบอกว่าการจะเป็น full time trader นะครับหรือว่าใครที่อยากจะโดดเข้ามาในอาชีพเนี้ยผมไม่อยากให้คุณดูแค่เปลือกนอก แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนดูในเรื่องของด้านในการก่อนที่จะเป็นเทรดเดอร์ได้เนี่ยนะครับเราต้องรู้หรือว่าเราต้องเผชิญอะไรบ้างแขกที่ผมเชิญมานะครับท่านเนี้ยบอกเลยเป็นน้องผมเนี่ยที่บอกว่าเก่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเป็นแนะนำตัวดีกว่าเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับโอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ชื่อต้านะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี เทรดมาแล้วครับ หนึ่ง ปี
โอ้โหเทรดมาหนึ่งปีแล้วครับ
ครับ
เรารู้จักกันมาน่าจะเกือบเกือบปีละพี่อยากจะถามแบบแบบนี้แต่ว่าอันนี้เป็นคำถามที่ต้องบอกว่าครั้งแรกเลยมั้งทำไมเราถึงแบบเข้ามาเทรด
ก็จริงๆอ่ะเพิ่งจบเมื่อต้นปีเลยครับ
อืมจบอะไรมาครับ
ผมจบตัวของวิทยาการคอมพิวเตอร์มาครับ
โอ้จบคอมมาซะด้วยนะฮะเฮ้ยมันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจทำไมจากการที่เราเรียนสายที่มันเป็นแบบโปรแกรมเนาะทำไมเราถึงแบบกลายมาเป็นสายของเทรดเดอร์ได้
ถ้าพูดกันตรงๆ คือเป็นคนที่รักความอิสระละกัน
อืม
ซึ่งตอนแรกที่ผมเลือกมาเรียนตัวของวิทยาการคอมครับพี่บาสคือที่ผมเลือกมาเรียนเนี่ย
ครับ
เพราะว่าผมเห็นว่ามองว่าอาชีพเนี้ยในอนาคตเนี่ยคือเขาเปิดรับสายงานเยอะแล้วก็เงินเดือนต้นเนี่ยมันสูง
อื ม อืม
แต่ว่าพอพอเราเรียนไปเรียนมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นพนักงานประจำมันรู้สึกว่ามันขัดกับความฝันผม เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มารู้จักกับพี่บาสแล้วก็เห็นว่าพี่บาสเป็นเทรดเดอร์ด้วยเนี่ยพอผมเห็นการเทรดแล้วเนี่ยผมก็มองเลยว่านี่มันอาชีพในฝันเราเลยนี่หว่าเพราะว่าเราเนี่ยืสามารถเริ่มการเทรดตรงไหนก็ได้
ครับ อ ม
ไม่ว่าเราจะจบอะไรมาเนี่ยเราก็สามารถเริ่มต้นได้เหมือนกัน
ก็เรียกได้ว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันสามารถสร้างรายได้เราได้แล้วอยู่ที่ไหนก็ได้และสำคัญคือแบบมันไม่มีเพดานป่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
โอเคก็เรียกได้ว่าเหมือนอารมณ์แบบก็จริงๆก็เหมือนใครหลายๆคนเนาะที่เข้ามาเทรดนะครับในวัยที่แบบเพิ่งเรียนจบนะเพราะนี้คือเพิ่งเรียนจบแล้วป่ะ
ใช่ครับ
อืมโอเคครับก็นักศึกษาปีก็เรียกว่าบัณฑิตป้ายแดงนะครับกำลังรอรับปริญญาอยู่ใช่ไหมโอเคครับนะแต่ตอนนี้เราก็ได้ปริญญาในชีวิตแล้วก็คือได้อีกใบหนึ่งก็คือเริ่มมาเป็น
ใช่ใช่ครับ อืม
full time trader
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วอันนี้ขอถามแล้วกันนะชิระวันแรกที่เราเข้ามาเทรดเนี่ยมันมันสำหรับเรามันยากหรือง่ายครับ
สำหรับผมตอนแรกก็คือในความที่เป็นมือใหม่เลยเรามองเห็นอยู่อย่างเดียวคือแค่กราฟถามว่ายากไหมส่วนตัวผมมองว่าช่วงแรกอ่ะมันคิดว่าไม่ยากเราเห็นว่ามันจะไปทางนู้นเราก็กด
อืม ครับ อืม
buy เข้าไปสิ
ครับ
เทรนลงมาก็กด sell ไว้สิแต่พอศึกษาไปนานๆนะครับมันลึกซึ้งมากมันเหมือนกับการที่เราเหมือนเข้าไปเรียนในสถาบันหนึ่งเลยทำให้ความรู้ตรงนั้นอ่ะมาเป็นแหล่งที่จะผลิตเงินให้เราซึ่งการเทรดก็เหมือนกันครับถ้าใครเรียนสายคอมมาเนี่ยก็จะจะรู้จักคำหนึ่งที่เรียกว่า
อืมอืม
Data Analysis ก็คือมันเป็นการที่เอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์
อืม อืม อืม
ซึ่งการเทรดเหมือนกันเลยครับเพราะว่าจากที่ผมศึกษามาเนี่ย ตลอดหนึ่งปีเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าการเทรดเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือข้อมูล เพราะว่ามันเกิดจากการซื้อขายของเทรดเดอร์ทั่วโลกเนี่ยว่ามีแนวโน้มเนี่ยหรือว่าตัวของ volume ราคาเนี่ยครับไปทางไหน
อืม
มันจึงทำให้เราต้องใช้ตัวของเลขสถิติเนี่ยในการวิเคราะห์เข้ามา
โอ้โหล้ำมากเลยเนี่ยนี่ก็เป็นมุมมองแรกนะตั้งแต่ตั้งแต่ผมทำรายการมาแล้วก็ทำช่องมาเลยว่าการเทรดมันคือเรื่องสถิตินะครับแต่วันนี้อันนี้มีคนมา
อืม ใช่
confirm จากสายโปรแกรมแล้วว่า Data Analysis การเทรดจริงๆมันคือการเก็บสถิติ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราก็มีเครื่องมือได้ข่าวว่าเหมือนเราใช้เครื่องมือด้วยปะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพูดใน part ต่อไปแต่อยากจะถามก่อนละกันเนาะ
อืม
เราเข้ามาเทรดแล้วแล้วเราเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกแบบผิดหวังไหมกับการเทรดรู้สึกแบบอยากจะเลิกอะไรมีไหมมีไหม
จริงๆก็มีครับมันเกิดจากการที่เราพอร์ตแตกแล้วกันอ่าพูด
พอแตก
ใช่พี่
บอกได้ไหมประมาณเท่าไหร่
A few moments later.
สำหรับคนมาเริ่มเนี่ยมันก็ไม่เยอะหรอกครับพี่บาสก็ประมาณสามร้อยเหรียญสี่ร้อยเหรียญ
ครับ อ่าฮะ โอเค
แต่ว่าในมุมมองของนักศึกษาหรือ
อืมอืม
คนที่ยังไม่มีงานประจำแต่มาจากเงินเก็บที่เราเก็บสะสมมาหลายปีเนี่ยมันมองมันถือว่าเยอะเพราะว่ามันเป็นเงินที่เราเนี่ยสะสมมาโดยการออมเนาะไม่ใช่การทำงานมันเลยทำให้แบบในการหารายได้กลับมาคืนอ่ะมันยาก
ครับ เข้าใจเลยอ่ะอืม อืม อืม อืม
ซึ่งพอพอร์ตแตกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยรู้สึก fail มาก
ครับ
ว่าเราโอเคจริงๆหรือเปล่ากับการที่มาเป็นเทรดเดอร์อย่างนี้
อืม
แล้วก็เราโอเคจริงไหมที่แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยจากเรียนสายคอมมาแล้วมาทำแบบการเทรดอย่างเงี้ยมันก็ฉีกเนาะเพราะว่ากว่าจะเรียนคอมกว่าจะทำโปรแกรมได้เนี่ยมันต้องปรับพื้นฐานอะไรเนี่ยแต่นี้อยู่ๆเรากระโดดเข้ามาปั๊บแล้วก็เข้ามาเทรดซึ่งถามว่าตอนแรกก็ศึกษาพื้นฐานก็ทั่วไปเลยครับเหมือนที่เขาศึกษากันก็อ่าแท่งเทียนการเทรดเบื้องต้นการรู้จักตลาดแต่เราอ่ะเป็นพวกร้อนวิชาเชื่อว่ามือใหม่เนี่ยเป็นเยอะเหมือนกันพี่บาส
อืม อืม อ๋อร้อนวิชาเลยอยากไปเทรดเอง
ใช่ ใช่
แล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นนะก็เกลี้ยงโดยที่เราว่ากันโอเคคือในวันเนี้ยพอรู้สึกเราพอร์ตไปเรากลับมาได้ยังไง
ก็พอร์ตแตกเกลี้ยงใช่ สาเหตุที่เลือกกลับมาเนี่ยคือเราทบทวนความฝันตัวเอง
อืม
ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการอิสระด้านชีวิตไม่ใช่ด้านการเงิน
โอ
คือ้การเทรดเนี่ยมันมันเป็นการที่เรียกว่าลงทุนเพื่อได้เงินมาก็จริงใช่ไหมครับแต่ว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักเลยเนี่ยต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราจะนำเงินไปทำอะไรคือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราก็มีเงินเยอะนี่เราไปเก็บเก็บเก็บเพื่อใช้สิ่งนี้ได้แล้วสิ่งนั้นคืออะไรล่ะครับทุกคนตอบได้อย่างมั่นใจหรือเปล่ามันทำให้ผมเนี่ยเริ่มตัดสินใจกลับมาเทรดอีกครั้งและมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองต้องสามารถทำได้
อืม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  นะครับเข้าใจเลยอะนะเฮ้ยแล้วอย่างนึงเราไอ้เครื่องมือที่เราใช้มันคือชื่ออะไรครับ
เครื่องมือนะครับจะมีอยู่สองตัวที่ผมใช้ก็คือเป็นตัวของ
ครับ
External
อือฮึ
แล้วก็ตัวของ ดี แซด บี ครับ
โอ้ก็เป็นตัวที่ผมรีวิวและใช้อยู่เลยเนาะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจเลยนะครับในตัวถ้าใครยังไม่รู้จัก
ใช่
อี เอฟ Tunnel หรือว่า ดี แซด วี เนี่ยสามารถไปดูคลิปในช่องผมได้นะครับจะได้แบบรู้ว่ามันคืออะไรนะครับก็คือเครื่องมือที่เราใช้ในหลักการของ เอส เอ็ม ซี บวกกับ Elliott Wave นะครับในการที่แบบจะหาจุดเข้าจุดออกเนาะเฮ้ยได้ข่าวว่าตอนนี้มันเป็น Talk of the Town นะที่แบบว่าอยู่ในห้อง community ของ Zenji หรือ Zengo เนี่ยคือมันมีปรากฏการณ์ครับทุกคนมีเทรดเดอร์คนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเทรดจากสิบเก้าเหรียญขึ้นไป หนึ่งพัน เหรียญ ในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมชีต้า
ใช่ครับ
นั่นคือเราใช่ไหม
ใช่ผมเอง
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวขอให้เราแชร์หนึ่งแล้วกันนะครับคือวันนี้เชื่อว่าในคนคนที่ฟังอยู่เนี่ยก็จะมีคนที่เคยใช้แล้วก็คนที่ยังไม่เคยลองเรามีเทคนิคหรืออะไรในการที่จะเทรดหรือว่าเลือกสินค้าตัวไหนยังไงอะไรแบบนี้ครับต้องบอกว่า External เนี่ยเทรดได้ทั้งคู่เงินทองคำโตได้หมดเลย
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย มาฟังแนวคิดกันก่อนว่าผมคิดอะไรอยู่ ก็คือในตอนนั้นเนี่ยแนวคิดที่ผมคิดคือมันเป็น สิบเก้า เหรียญที่อยู่ในพอร์ตผมเนาะ ก็ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเทรดเทรดมาแล้วก็พอร์ตมันก็เราก็ลบลบลบไปเรื่อยๆจากการเทรด ซึ่งทีเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์นึงที่เกิดขึ้นคือที่บ้านผมเนี่ยป่วย
ครับ
ผมเนี่ยจำเป็นต้องรีบหาเงินมาใช้เพื่อไปรักษาเขา ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะมองว่าใช้อารมณ์เหรอ จริงๆก็บอกว่ามันก็ใช้ครับ ตรงนี้เนี่ยผมยอมรับเลย
อืม
แต่ว่าต้องทำให้ได้เท่านั้นน่ะ
อื
จากนั้นผมก็เลยคิดว่าเราต้องวางแผนให้ดีว่าจะทำ
ม
สิบเก้า เหรียญเนี่ยจะทำยังไงให้ไปขึ้นพันเหรียญให้ได้
โอ
เพื่อให้ได้อย่างน้อยเนี่ยจะได้เอาทุนตัวนี้มาปั้นพอร์ตให้ง่ายขึ้น
้
แล้วก็นำไปช่วยเหลือครอบครัวครับ
เป็นเป้าหมายที่ดีเลยนะครับแต่จากที่เมื่อกี้ได้ฟังเลยคือชัดเจนเลยว่าจะมีอยู่สองคำครับคือว่าวิกฤตกับวิสัยทัศน์นะครับแต่ในสิ่งที่ชีต้าเจอคือวิกฤตแล้วก็พยายามจะหาทางนะครับในการที่จะให้ตรงเนี้ยผ่านพ้นไปได้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยอันนี้ชื่นชมจริงๆนะครับถามเรื่องนึงแล้วกันนะวันนี้เราเทรดคู่ไหนนะ
ใช่ครับ ก็ช่วงนี้จะเทรดเป็นตัวของ ยู เจ ครับ แล้วก็
ยู เจ คือ ยู เอส ดี เจ พีวาย
วายใช่ แล้วก็ตัวของ จี เจ สองตัว
มีมีเหตุผลไหมทำไมเลือกสองตัวเนี้ย
เหตุผลที่เลือกเพราะว่าโดยปกติธรรมชาติของสองคู่นี้จากที่ผมเทรดมาเนี่ย ไอตัวคู่
อือฮึ
J เนี่ยมันจะมีช่วงที่มันจะ run trend หนักๆ ซึ่งช่วงที่ run trend หนักๆนะครับ มันจะ run แบบยาวมากๆ เป็นหลักสัปดาห์เลย
เรียกว่าเป็นปีก็มีนะ <laughs> ใช่
อืม จริง จริงเลย ก็เลยได้มาเห็นตัวของ ยู เจ ว่าตรงเนี้ยในช่วงที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเทรนขาลงแล้วก็โครงสร้างเนี่ยมันชัดเจนมาก
ครับ
ผมก็เลย
อืม
ตัดสินใจว่าจะเล่นตัวนี้แหละเป็นในการปั้นพอร์ต โดยใช้เครื่องมือ
อืม
F-Tunnel ช่วยครับ
ก็คือมีสัญญาณ short มาก็คือกดเลยใช่ไหมทำเป็นไหน
ใช่ อืม
A few moments later.
เฟรมเล่นประมาณ เอ็ม สิบห้า ถึง เอช หนึ่ง ครับ
อ๋อก็คือสาม time frame นี้ใช่ไหมครับก็เรียกว่าถ้าสมมติมี
ใช่ครับ
short เราอาจจะดูจาก time frame ใหญ่ก่อนถูกไหมแล้วค่อยๆลงมาเป็น
ใช่
time frame เล็กถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และที่เมื่อกี้อ่ะขอเสริมนึงเพื่อเป็นการ confirm แล้วกันเนาะเมื่อกี้เราบอกว่าดูเป็นเทรนขาลงใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยเราดูจากโครงสร้างกราฟเองหรือเราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า
ใช่
ดี แซด วี
เออ จริงๆตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมใช้ทั้งสองอย่างประกอบกัน
อืม เฮ้ยก็แปลว่าต้องมีความรู้พื้นฐานด้วย
ใช่ครับ
บวกกับการใช้เครื่องมือที่มัน work ด้วย key เลยครับอันนี้อืม
อืมก็คือส่วนตัวที่บอกอย่างนี้นะเพราะว่าจริงๆอ่ะทุกคนจะใช้เครื่องมืออย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าการที่เรามีความรู้พื้นฐานเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เราได้ช่วย confirm อีกอย่างหนึ่งว่าว่าแนวคิดเราเนี่ยถูกต้องตามเครื่องมือที่เก็บสถิติมาแล้ว
อืม
ตามที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือการเทรดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับข้อมูล
อืม
ซึ่งการที่เรามีเครื่องมือเนี่ย indicator เนี่ยมันคือเครื่องมือที่มีการแสดงผลตัวของข้อมูลที่มีการย้อนหลังมาแล้วก็ทำการสรุปเรียบร้อยแล้วมันเลยทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากขึ้นว่าตรงนี้เป็นเทรนขาลง
อืม ครับ โอ้ยสุดยอดอะนะครับทุกคนเสียงตบมือให้ชีต้าเลยครับโอ้ คือเมื่อกี้ครับผมขอสรุปให้นอนอาชิต้าเนี่ยก็คือต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเริ่มเทรดเนี่ยบอสบอกว่าเราควรจะหาจุดเป้าหมายก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
ว่าเราแบบควรที่จะแบบเทรดไปเพื่ออะไรไม่ใช่เทรดเพื่อเอาเงินแต่เราจะเอาเงินไปทำในสิ่งที่เราอยากจะได้พอได้คำตอบปุ๊บชิต้าก็เลยเลือกเครื่องมือที่เรียกว่า อี เอฟ Tunnel กับ ดี แซด วี เพราะลองเทรดเองแล้วมันไม่ work นะครับในการช่วยตัดสินใจให้มันสามารถสร้างกำไรได้ง่ายขึ้นแล้วก็เลือก
ใช่ครับ
time frame เอ็ม สิบห้า ไปถึง เอช หนึ่ง ใช่ไหมครับก็เรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็ได้ขับมันมีเว็บเก็บสถิติของ
ใช่ครับ
Elite Fund ใช่ไหมมีเอาพอร์ตไปเชื่อมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อบวกไปประมาณกี่จุดอะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ เก้าพัน จุด
โอ้ใช่รูปนี้ป่ะใช่รูปนี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคเลยเห็นชัดเจนเลยอะจริงๆอะครับการเทรดมันคือตัวเลขอะมันคือศาสตร์ของตัวเลขเลยไม่ใช่การเดาไม่ใช่การที่แบบวันนี้เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะแบบมันคือเรื่องของสถิติอย่างที่ชีต้าบอกเลยแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ครับคือ
อืม
insight ที่เป็น key เลยนะการเทรดคือการเก็บข้อมูลยิ่งเรามีข้อมูลที่เยอะเราสามารถสร้างกำไรที่เสถียรได้แบบชีต้าอยากให้ฝากชีต้าเนี่ยอยากจะฝากอะไรกับทุกคนที่ดูคลิป
อืม สำหรับในมุมมองผมเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากคือหนึ่งเลยครับการตั้งเป้าหมายว่าในการเทรดเนี่ยมันเหมือนการทำงานงานหนึ่งหรือเป็นการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งว่าในเกมรูปแบบตรงนี้เนี่ยที่เราออกแบบขึ้นมาเราจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายและเราจะบริหารความเสี่ยงยังไง
อืม อื
ให้เราเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายได้โดยที่ถึงแม้เราจะเจ็บเราจะล้มมาบ้างแต่สุดท้ายเราไปถึงเป้าหมายตามที่เราต้องการ
ม ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่สองนะครับจิตวิทยาครับคือต่อให้เราวางแผนมาดีแค่ไหนวางแผนตีแผนดีมากใช้เครื่องมืออะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ยคุมความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยแผนทั้งหมดมันก็เหมือนการที่เราร่างกระดาษไว้แล้วเราก็เอ้ยไม่เอาแล้วแต่ทั้งที่เรายังไม่ได้เก็บ stat ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็โยนทิ้งไปมันเป็นเรื่องนึงที่เป็นความเสียหายมากๆผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาตลาดแรกๆเนี่ยมองข้ามกัน
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเน้นตัวของเทคนิคมากกว่าจิตวิทยาซึ่งในส่วนนี้ผมมองว่าก็มันก็ใช่มันก็จริงแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยจิตวิทยาที่แข็งแกร่งจะทำให้แผนเรา
ครับ
support ได้ดียิ่งขึ้น
โอเคขอประโยคสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรทุกคนครับ
สิ่งที่อยากจะฝากก็คือไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาในเส้นทางนี้ครับจงตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็วางแผนไปให้ถึงไม่ว่าจะล้มแค่ไหนให้รู้ว่าเทรดเดอร์ทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่ครับ
อืม ครับโอเควันนี้ขอบคุณชีต้ามากๆนะครับที่แบบให้เกียรติมาในรายการของพี่เนาะฝากช่องทางหรือติดต่อวันนี้เฮ้ยวันนี้ถ้าสมมติทุกคนแบบอยากจะปรึกษาชีต้าเรื่องแบบการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับหรือว่าการเทรดหรือว่าแบบอยากที่จะแบบเนี่ยปรึกษาหรือเรื่องราวที่เคยเจอเนี่ย
หลังๆเนี่ยผมจะมีตัวของเพจ Facebook ครับแล้วก็ตัวของช่อง YouTube แล้วก็
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ในของตัว ไลน์ เนี่ยชื่อว่าต้าซีทารี่ครับ
อ๋อต้าซีทารีนะครับโอเคก็คือตามช่องด้านล่างตรงนี้เนาะโอเคครับได้เลยนะครับก็ยังไงนะครับก็ขอบคุณชีต้ามากๆนะครับสำหรับ
ใช่ครับ ครับ
อี พี นี้เนาะก็สำหรับใครนะครับที่วันนี้ฟังนะครับแล้วได้แรงบันดาลใจ หรือว่าวันนี้แบบฟังแล้วมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปั้นพอร์ตจาก สิบเก้า ขึ้น หนึ่งพัน หรือเทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับ หรือฟังแล้วแบบได้มุมมองเนี่ยก็สามารถแชร์นะครับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้คลิปนี้ได้เลย วันนี้เราได้มุมมองอะไร หรือว่าอยากจะแบ่งปันอะไรกับทุกคนนะครับ ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบสาระดีๆด้านการเทรดนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ Subscribe นะครับที่ช่อง BAS PACHARA นะครับไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและชีต้าขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ นะครับ ไอรอนมามา
เอ้ย
เนอไม่ต้องไม่ต้อง โอเค หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ